สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขูสุขคนเออโอนพอสิเเ็ดต้มข้าวเปียกให้น้องลุงเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งหม้อกำลังเดือดพี่น้องเยเอาอย่งางในลงไหนโอ,อ้นกระเทียมอ่ะเกลือกระเทียมเมกกี้เอาเมกกี้บบลงแบบ,แบบนี้ใช่ไธรรมดาธรรมดาเลยพี่น้องแบบไม่มต้องเข้านะแบบอืเ่าคุณดีสดน้ำข้น โอ้นเพาะเห็ดกับข้าวให้น้องลุง้ะจ้ะพี่น้องสนุกก็มาเป็นมือกองครัเพื่อนอ้นเพาะเห็ดข้าวต้มปลาให้น้องลุง้ะจ้ะพี่น้องปลาเห็ดกับข้าวน้อให้น้องลุงสดฮอนฮอนเพราะว่าเพื่อนเจ็บคอเนอะอ้นจะได้เศร้าคอยค่อยคอยสูดกินแบบอุ่นๆนะพี่น้อง หมูก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้นองบอ่แฟนเท็ดนยังบ่แฟนบู่แพงที่ตำรวมม,มมิตรปลาหมึกแล้วก็ันอร่อยเครื่องหมูท่าพี่น้องรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลย,ยตำกระปุ่นเมีอะตำหน่อยพอด,ดีเลว่าแซ่บอ้วอนผัดปลาตำเต้าหู้ปลาใส่น้ำเนื้อจัะพี่น้องหมูมคืาากอกระเาพาะขนาดเลยพี่น้อง ตรงแคน้องลูกหมอนเพนขวดได้บ่ะเอาวขวดสืมอ้าสาสั้นเหาวะเสือาสามสั้นในเรือในตู้ด้สนุกแค่ยันครบอนพนไปต่ำามืนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิทธิ์ต่มาห่งแทน เห็ดในนั่นกับข้าวน้องหูพี่น้องเพราะว่ามีแต่ปลามีไว้ต้มเห็ดข้าวต้มให้นหน้าหูแซ่บๆเหรอสีสันพี่น้องอ๋อต่แซ่บพี่น้องตุมปลาใส่เต้าหู้จบลองว่าอร่อยแน่นอนพี่น้องเลยอ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเอาพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังช่วยกันเห็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ปลาพ่นกะสิรพัฒน์พักรวมมิดสาวนุกกำลังเฮ็ดพริกน้ำปลาบะแพ็ดจิตต์ดำมะฮงมื่อนนี้อยากบุ้งกเป็นอย่างพี่น้องอยากกินตำฮงแห้งข้ามเหมือน,นี้ยเนามาเบิ่งปลาพ,พี่น้องคันมือกล้องบดูดีขอโทษขอให้เลยพี่น้องประวัติหวัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที่เป็นมุมบแ่แพงมาพี่น้องเสียงพัดกระทะก็คือแล้วนะพี่น้อง,องมองว่าสิข้างต้มมาเลย ไปดูโอ้ล้างพักโต้ด้วยพี่น้องเลยวันนี้เด้อการบอรเพนเบ,นบาดังกับโค้ดโคดให้หลายพี่น้องมาให้มันกลมกลืนเพลงอหอมมากพี่นออ้องเลยหนึ่งนมู หม้อห้างกับสดลเล้อจะพี่น้องเริ่มมีสดเอาหมูลงพี่น้องเต้นมืกล้องโอ้ีหกับข่าวมันพี่น้องพอลงครัวเองพี่น้องหนุมาเป็นมือกองหายกับเสียงน้องเนี่ยกับเขาถอดสายเอาว่าเงินผ่ากำแพงเพื่เปิดเพลงหร้อจะพี่น้องคัดพัก พัดหมูสามสั้นใส่พักพี่น้องตอนนี้หมูห้องก็เริ่มสิซุกแน่เด้วด้วยจ้าพี่น้องกรเอามะเามอเล่นโล่งพี่น้องมาเขือเทศมีซีซันเพื่กสะิปรุงน้ำตาลน,นำพี่น้องใส่หงส์สลดใส่น้ำปลา กะเอาเราจะพี่น้องบ่ม,งมีสูตรสูตรกะเอาใส่เม็กกี้พัดพี่น้องสีซันหนะ้ากินบอกกระทะใหญ่เลยมันนี่ตัวพักข้าวกรา้ายเนอนใส่น้ำมันหอย เอาผัก,กลงจ้าพี่น้องเราจะใส่หม้อใหญ่จากคนงาน,น,นงหม้อใหญ่เลยพี่น้องรับรองว่าอร่อยแท้สีเมืออ้อนบอตกอยู่แล้วพี่น้องแซบ่บบะแพนเห็จอยางบะแพนบังเล่นตู้เย็น มแพงพจนิต้ามาหุ่งนะจ๊ะพี่น้องเลว่าพยากิตามหุ่งผลาหกส่าหงุ่งพ้งสงสัยมีน้องแน่เี่ลองว่าอร่อยน่อพี่น้องสงสัยมีน,อน้งนองกับกิ๊กใหม่พี่น้องเลยบกบบ่อซีแล้ว่าจะมีน้องใหรปีบอกเลวบอกมีดอกนะพี่น้องเ๊กพีน้องเลยมาบอกคนพัดได้เลยพี่น้องอู่น่าประเ็ด พัดเพี๊ยสองพัดเพี๊ตะลิวใส่สองตะลิวคลรุนเลยจ้ะพี่น้องเอาให้แซ่บๆเด้อเด้อสุสีมือเด้อมะเข่าวดอกน้องลูกเพิ่อก็กินข้าวเด้อจ้ะพี่น้องไปเลยบ่แฟนน้องลูกเพื่อกินข้าวเด้อแม่เพิ่อเห็ดข้าวต้มปลาให้กินเลยจ่ะพี่น้องวิตามินสูงแซ่บอ่ะเออต้มหมูปลาให้มาแซ่บมากกินน่ะนะ พี่คนป้อนข้าวกันพี่น้องสซ่ไม่ลูกอร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนสีมือแม่เจ้าแเสพได้น้องลุงกินใส่หลายๆกินากินแข็งแห้งซอยวาๆไปโรงเรียนปกติบ้านนี่ค่ะเศร้าแล้วกันอิ่มแล้วเออเพคนบอกมากินเต้าหู้พี่น้อง แม่พ่อจะกับว่กินเพราะว่อยากกินเต้าหู้อยากกินปลาเออข่าวลายๆพี่น้องข้าวต้มข้าวลายข้าวปลาปลาข้าวต้มปลาใส่เต้าหู้น้ำเดือดจ้ะพี่น้องต้มให้น้องลุงกินเพื่อเพิ่นบ่สบายเพราะว่าคอเป็นคอแดงนะพี่น้องต้องกินแบบอุ่นๆสดร้อนๆนิดหน่อยนะพี่น้องตั้งสีเส้า มาเบิ่งอเบาอแพนตำมะละกอพี่นอ้องตำมะฮุ่งพน่ะอาพี่นอ้องตรงสีเพชรอยู่ดอกเบิ่งสีสีสันเพิ่นนี่โอ้ยแดงพิตะยานขนาดพี่น้องพน่ะโอ้ยน้ำลายไหลเลยพี่นอ้องอาบอกแพนเอาเลยกล้าบอกล้าบอรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยรรับองว่าเพีน่น้องทางนีน่กะคนนะพี่นอ้นนนนองพักเขาก็เริ่มหยุบแล้ว พอดีละบนพอดีก้พนนะะพี่น้องแซบแล้วซีสันน่ะกินโบพี่น้องนีประโยชน์ลายเนาะอันพักทีเฮาซื้อ,ก,นนอก,กินออมหมู <laughs> กใใระทะนี่น้ตกอง

รับรองว่าอร่อยแน่น,นอนพี่น้องอาซีม่เบ่งรู้ป่าแซ่บ่น้องเคยว่าแเสเสวยเศบจิบบ่จางเพชรบ่ปปาจางเพชรนามสุกจะได้จับพี่น้องโตอ้นพึ่งรัก ล้วเดี๋ยวจะพี่น้องป้าตุ๊กถาปักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเมนูเฮาก็แล้วเดี๋ยวจะพี่น้องอันนี้คือต้มมะฮุงซีเมือเบาแผ่นขัวหมูซีเมืออ้วนเดี๋ยวจะพี่น้องผักกับมีพริกน้ำปลาน้ำข้าวเจ้ามาหนึ่พี่น้องกินข้าวเจ้ากินข้าวแรงแซ่บๆน้องกันเด้วยจ้าพี่น้องมุสลิทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่อง ลุงนะพ่ะพอช่วยเลี้ยงเดอจ้าบ๊ายบาย